กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ เดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาสิบใบนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจสร้อยโอมนะคะ อันนี้เป็นรุ่นสำเร็จก็กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูกัน สร้อยโอมผ่านการปลุกเสกแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องสวดอะไรสั่งไปก็ซื้อก็ใส่ไปได้เลยนะคะ เป็นจริงๆเป็นสี rose ออก rose gold นิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะแบบเหมาะกับเป็นเครื่องประดับด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ไปทำงานอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้แบบดูมูจนเกินไปนะคะ ทีนี้เราไปดูกันว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะจบเลยไหมนะคะ หรือว่าเขาจะไปต่อเขาจะแต่งงานอะไรหรือเปล่า ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ว้าย ใบที่หนึ่งนะคะเป็น The World หืม The World นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะคนนี้อาจจะเป็นรักออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ จริงๆ จริงๆไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่เนื้อคู่เหมือนกันนะ Judgment นะคะ นี่เป็นไพ่เนื้อคู่ทั้งสองใบเลยนะ Ten of Cups ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะคะ อันนี้เป็นไพ่ True Love นะ เป็นไพ่ Soulmate นะคะ เป็น Five of Cups นะคะ Five of Cups นะคะ เป็นไพ่ห้าถ้วยแบบ เป็นรักที่ตัดไม่ขาดอะไรอย่างนี้ Queen of Cups โอ้โห เลิศ มีแต่ไพ่ความรักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งเต็มไปหมดเลยนะคะ สามเหรียญค่ะ Seven of Wands นะคะ แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ อันนี้เป็น Devil นะคะ Nine of Swords นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Cups นะคะ อันนี้เป็นไพ่คน เป็นไพ่คนรักเก่านะเนี่ย หรือคุณอาจจะเลิกกันสักพักหนึ่งใช่ไหมหรืออาจจะมีปัญหากันนะคะ ทีนี้เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ ไพ่เล่าว่าคุณไม่สามารถตัดกันขาดได้นะจ๊ะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นคู่กรรมคู่เวรอะไรกันอย่างเงี้ย จริงๆอาจจะเป็นคู่ที่มีกรรมร่วมกันนะคะ อาจจะเจอปัญหามือที่สาม เจอบททดสอบนะคะ เครียดนะคะ ประสาท แรกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้นะคะ นอกจากเป็นคู่คู่กรรมกันแล้วเนี่ย จริงๆก็เป็นคู่บุญกันด้วยนะคะ ก็คือมีบุญแหละ แต่ว่ามันมีกรรมบังก่อนนะคะ ทีนี้คุณสองคนเนี่ยจะมีเรื่องให้เข้าใจกันผิดนะคะ จะมีเรื่องอาจจะไม่เข้าใจผิดแล้วคือเจอปัญหามือที่สามรักพังไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ มันไปแหละ แต่มันไม่สามารถลืมกันได้เนาะ ไพ่ห้าถ้วยจะเป็นไพ่แบบ เออเจ็บ ยังเจ็บปวดนะคะ ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้นะคะ เขานะคะทำจะทำยังไงต่อไป เขาก็จะกลับมาขอโอกาสคุณนั่นเอง เพราะว่าไพ่ Six of Cups แล้วก็ไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่คนรักเก่าที่กลับมาขอคืนดีนะคะ แล้วก็ไพ่ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในตำแหน่งอนาคตเนี่ยเป็นไพ่ Ten of Cups ด้วย ซึ่งเป็นไพ่เนื้อคู่เป็นไพ่รักแท้ เป็นไพ่แต่งงาน เป็นไพ่ Family นะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันแล้วก็ Happy Ending นะคะ เขาจะทำยังไงต่อไป เขาจะพยายามที่จะกลับมาคืนดีกับคุณให้ได้นะคะ แล้วแนวโน้มของคุณคุณก็ให้อภัยเขาด้วยนะคะ ยังไงก็ตามอันนี้เป็นเพียง general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ก็ขอให้รับไปนะคะ กดแชร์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 ออกไปนะจ๊ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูไพ่ Oracle กันนะคะ ว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ This could be the one นะคะ อันนี้คือไพ่ที่บ่งบอกว่าคือเขาไม่สามารถที่จะหาคนเหมือนคุณได้ โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นคนที่ดีที่สุด เก่งที่สุด หรือว่าแบบ รวยที่สุดหรืออะไรที่สุด แต่ว่ามันไม่มีใครเหมือนกับคนนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูอีกใบหนึ่ง Calling in your soulmate นะคะ ไพ่ใบนี้ทำให้หญิงรู้สึกว่าคุณอาจจะเคยทำสัญญากันมาก่อนนะ คืออาจจะเคยสาบานสัญญาอะไรกันนะ ขอให้กลับมาเจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณอาจจะเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เจอรักแท้นะคะ คนนี้ก็คือเป็นรักแท้เลย มีบททดสอบเยอะเลยนะคะ Playfulness นะคะ ความรัก Happy Ending นะคะ มาแล้วนะคะ Ten of Cups ขึ้นคู่กับ Playfulness เนี่ยแสดงว่าคุณจะมีความสุขสนุกสนานนะคะ ดีๆ อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศี ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ ราศีเมษค่ะ ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็ราศีพฤษภ พฤษภกันมังกรเมษกรกฎนะคะ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดหัวใจ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ